สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องเจ๊จัสจัดให้นะคะ วันนี้เรามาดูบ้านที่ถนนเมนนะคะ หมู่บ้านกฤษณา2ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ตอนที่มาถ่ายคราวที่แล้วก็ยังไม่เสร็จนะคะ ตอนนี้ใกล้จะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าข้างในเป็นยังไงบ้างเข้าไปดูกันค่ะ วันเสาร์เสร็จแน่นะ
เออไม่เป็นไร
เดี๋ยวเปิดไฟได้ไหมเนี่ย ใส่รองเท้าเข้าไปดีกว่าเพราะว่ามันยังมีขี้ฝุ่นอยู่
ก็แล้ว คือ
เข้ามาดูเลยค่ะว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ นี่นะคะเรามีเคาน์เตอร์ นะคะต่อเคาน์เตอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ
ไม่ใช่
สวยงามนะคะ เอ๊ะทำไมไฟไม่ติดเขาเอาเบรกเกอร์ลงไว้หรือเปล่า
ไม่ติดเลยครับ
ไม่ติดเลย
เบเกอร์ลงไหม
ค่ะแล้วก็มีห้องน้ำมองไม่เห็นเลยนะห้องน้ำ แล้วก็ทำไมไฟไม่ติดอ่ะ ขึ้นไปดูข้างบนไป
เราก็เอาลง
ระวังนะพี่ นี่นะคะเขา หลังนี้ก็มีคนซื้อแล้วนะคะ เขาให้ทาสีม่วงก็ทาสีม่วงให้เขานะคะก็ นี่ค่ะมีกระจก อะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ สีม่วงสวยเลยเห็นไหมคะ ดูด้านหลังนะคะ ห้องน้ำก็สวยนะคะ แล้วมาดูห้องนี้ เราทำสามห้องนะคะห้องนี้ก็ไว้เก็บของได้นะคะด้านหลัง เผื่อจะเก็บอะไรได้นะคะ สีม่วงทั้งหลังนะคะ ตอนนี้อยู่หมู่บ้านกฤษณา2นะคะถนนเมนก็มีเจ้าของแล้วนะคะซื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเจ๊จัสจัดให้ด้วยนะคะเดี๋ยววันหลัง
จะไปถ่ายหน้าบ้าน
เดี๋ยวไปดูหน้าบ้านอีกทีนึงนะคะว่าเป็นยังไงบ้างค่ะไปตามเลยค่ะ
จะไปดูทำเลนะครับ
ดูทำเลว่าเป็นถนนเมนนะคะ
ต้องถอดรองเท้า
ไม่เจอกันนานเลยสวัสดีค่ะ
ว่าเจ้าของบ้านเหรอ
ใช่ค่ะจะขายให้เขาแล้ว นี่นะคะดูบ้านก็เป็นถนนเมนนะคะ ทำเลดีนะคะถนนเมนสองเลนไม่ต้องเบียดกับใครเข้าไปในซอยนะคะอยู่ถนนเมน
หลังมุมด้วย
แล้วก็อยู่ตรงช่องพอดีเลยนะคะ เป็นบ้านหัวมุมนะคะ ด้านหน้ายังไม่ได้ทานะคะเอาข้างในให้เสร็จก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเจ้าของบ้านบอกว่าคนเช่าจะมาเช่าวันเสาร์นี้แล้วนะคะ ค่ะฝากช่องเจ๊จัสจัดให้ด้วยนะคะเดี๋ยวมีบ้านตรงไหนก็จะมารีวิวให้ดูนะคะขอบคุณมากค่ะ